ขอนำคำสอนหนึ่งของ อาจารย์กล้วยนะคะพอดีเปิดไปเจอใน TikTok แล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะคะ อาจารย์กล้วยเขาบอกว่า มีคนถามผมว่ามาสอนธรรมเนี่ยคุณบรรลุธรรมหรือยัง คุณเป็นอะไรขั้นไหนแล้ว ผมก็จะขอตอบกลับไปว่า แล้วถ้าบอกไปเนี่ยคุณจะเชื่อผมหรือไม่ แล้วบอกไปแล้วได้ประโยชน์อะไรกับสิ่งนั้นที่คุณจะรู้ว่าผมเป็นอะไรขั้นไหนนะคะเพราะว่า ในพุทธกาลนะคะคนที่ไม่บรรลุธรรมก็สามารถที่จะสอนคนให้บรรลุธรรมได้อย่างเช่นพระโปธิละนะคะท่านยังไม่บรรลุธรรมแต่ท่านสามารถสอนพระให้เป็นอรหันต์ได้หลายร้อยองค์เลย และท่านก็ถูกคุณพ่อพระพุทธเจ้าบอกว่า ใบลานเปล่า แล้วท่านก็พูดบ่อยๆว่าใบลานเปล่าใบลานเปล่าจนกระทั่งท่านก็จะต้องมาพิจารณาตัวเองว่าอ๋อที่จริงฉันยังไม่บรรลุธรรมท่านก็เลยถึงต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อให้บรรลุธรรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของ จริตของแต่ละคนนะคะ ในเรื่องของบุญสัมพันธ์กันด้วยอะค่ะแม้ในสมัยพุทธกาลคุณพ่อพระพุทธเจ้า ต่อให้คุณ นั่งฟังธรรมของพ่อพระพุทธเจ้าคุณก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับพ่อพระพุทธเจ้าดังนั้นในสมัยพุทธกาล คุณพ่อพระพุทธเจ้าท่านจะรู้วาระจิตนะคะว่าใครมีบุญสัมพันธ์กับใครอย่างเช่นโอ้คนนี้ต้องส่งพระโมคคัลลานะไปนะ คนนี้ต้องส่งคุณพ่อพระสารีบุตรไปนะถึงจะช่วยให้บรรลุธรรมได้ค่ะครูบาอาจารย์บางท่านบุญไม่สัมพันธ์กับเราจริตเราไม่ตรงกับเราก็ไม่สามารถสอนให้เราก้าวหน้าได้ดังนั้นก็ให้พิจารณาตัวเองนะคะว่าเราเรียนธรรมกับผู้ใดแล้วสภาวะจิตของเราดีขึ้นกิเลสลดลงอัตตาตัวตนน้อยลงและที่สำคัญความทุกข์น้อยลง อยู่ที่ไหนมีความสุขกับพระอาจารย์คนไหนอยู่กับสำนักไหน ก็ปฏิบัติกับคนนั้นนั่นแหละแปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับพระอาจารย์ท่านนั้นแต่ถ้าปฏิบัติไปแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเฮ้ยทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำแปลว่าเราไม่ถูกจริตกับพระองค์นั้นหรือสำนักนั้นก็ขอให้ถอยออกมาหาครูบาอาจารย์ที่เราเรียนรู้แล้วเรารู้สึกว่า เราสบายใจและจิตเราพัฒนาก้าวหน้าขึ้นตีก็ฝากทำสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ